โรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเกิดจากการที่ต่อมไทรอยด์นั้นผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาน้อยกว่าปกติ ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์นั้นมีหน้าที่ในการเผาผลาญและทำให้เกิดปฏิกิริยาการดำเนินชีวิตในร่างกายแบบปกติทั่วไป ซึ่งต่อมไทรอยด์ครับอยู่บริเวณลำคอด้านหน้าของเราขนาดเท่ากำมือครับ และฮอร์โมนไทรอยด์ที่ผลิตออกมานั้น ถ้าใครผลิตออกมาเยอะเกินไป ก็จะเป็นโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษ แต่ถ้าเกิดผลิตน้อยไปก็จะเป็นภาวะฮอร์โมนไทรอยด์น้อยและพร่องไปครับ และสาเหตุที่พบบ่อยๆ ของภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนั้น เช่น มีภูมิต้านทานต่อต่อมไทรอยด์ครับ มีปฏิกิริยาบางอย่าง เช่นการติดเชื้อการอักเสบของต่อมไทรอยด์ บางคนได้รับการผ่าตัดต่อมไทรอยด์มาก่อน ก็ทำให้ฮอร์โมนต่ำลงได้ บางคนมีการติดเชื้อ และก็อาจจะมีบางคนเนี่ยกินยาบางอย่างที่มีผลต่อฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ เช่น ยาโรคหัวใจบางตัวครับ และในบางคนครับเป็นร้ายกว่านั้นก็คือว่ามีภาวะเนื้องอกของต่อมใต้สมอง และทำให้ส่งผลต่อฮอร์โมนไทรอยด์น้อยลงได้ครับ โดยอาการที่พบบ่อยของโรคไทรอยด์ต่ำนั้น มีด้วยกันอยู่ 5 อาการครับ อย่างแรกเลยนะครับ เนื่องจากฮอร์โมนไทรอยด์นั้นเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเผาผลาญที่ดีในร่างกายครับ และเมื่อคุณมีฮอร์โมนตัวนี้ลดลง คุณจะมีอาการที่เรียกว่าขี้หนาวง่ายครับ แล้วก็เหนื่อยง่าย และในขณะเดียวกัน คุณก็จะกินน้อยแต่อ้วนขึ้นเยอะเลยครับ ข้อต่อมานะครับ คุณจะมีผิวพรรณที่ดูแห้งกร้าน หรือว่าตกสะเก็ดง่ายครับ มีขุยๆสีขาวๆเกิดขึ้นง่าย และเส้นผมของคุณก็จะบางและก็แห้งง่ายด้วยครับ ข้อต่อมานะครับ คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรเชื่องช้าไปทุกๆกิจกรรมครับ เช่นเล่นกีฬาคุณก็จะเล่นได้เชื่องช้า ไปทำกิจกรรมต่างๆ ไปทำงานก็เชื่องช้า แม้แต่ความคิดคุณก็จะช้าลงเรื่อยๆครับ ข้อต่อมานะครับ คุณอาจจะมีอาการขี้หลงขี้ลืมง่ายครับ บางคนเนี่ยเป็นในผู้สูงอายุ แล้วก็ไปสับสนว่าจะเป็นอาการของโรคสมองเสื่อมหรือเปล่า แล้วก็ไปตรวจมาหลายที่ครับ จนกระทั่งไม่พบสาเหตุของภาวะโรคขี้หลงขี้ลืม และสุดท้ายไปเจาะเจอครับ เจาะเลือดเจอว่าพบมีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำลงครับ และข้อสุดท้ายครับ คุณอาจจะมีอาการท้องผูกอย่างเรื้อรัง อาจจะเป็นมาแล้ว 2 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ หรือแม้กระทั่งหลายเดือนก็ตาม และก็หาสาเหตุอื่นๆ บางคนไปส่องกล้องที่ก้น บางคนไปเจาะเลือดหลายอย่างไม่เจออะไร แต่สุดท้ายเมื่อมาเจาะเลือดที่เจอเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ก็เพราะว่าต่ำลงครับ โดยสรุปนะครับ ต่อมไทรอยด์นั้นผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งทำหน้าที่ในการเผาผลาญปฏิกิริยาต่างๆของร่างกาย และถ้าฮอร์โมนนี้มากไปหรือน้อยไปก็ไม่ดีครับ ดังนั้นการเฝ้าระวังสังเกตอาการเตือนหลาย ๆ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ ก็เป็นจุดที่ทำให้ทุกคนดูตัวเอง และถ้ามีอาการเตือนของโรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนั้น ก็รีบพบคุณหมอนะครับ เพราะถ้าเป็นเหตุจากสมอง เช่นเนื้องอกของต่อมใต้สมองหรืออื่นๆเนี่ยจะได้รับการรักษาทัน และการรักษานั้นไม่ยากเลยครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ดร.ไมค์ด้วยนะครับ